ไม่ข่าวแล้ว
เป็นอันสับเสร็จเรียบร้อยไม่คาว
ใช้ได้เหรอ ไอ้แห้งนิดนึง
ครับ
ให้เขาเข้าใจสักที
สวัสดีครับ
น่าจะปลาน่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะวันนี้ก็เราจะมาเข้าครัวกันเหมือนเดิมครับ
มาเข้าครัวบ้านเพื่อน
<laughs> ครัวเชฟป้อม
เพราะที่บ้านเราเป็นยังไงที่บ้าน
ครัวเชฟป้อมแล้ว อันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้ผมก็จะมาผัดเครื่องในหมูครับพอดีแวะตลาดมา ซื้อม้ามกับ เชียงจี้มา ก็ว่าจะมาผัดพริกไทยดำ ทำเมนูผัดพริกไทยดำเพื่อนดู
มีต้มยำอยู่นี่
ครับ
เขาสามชาติ
ผมนึกว่าหมดเมื่อรอบที่แล้ว
ได้อันนี้ผัดกะเพรา ใบกะเพราจากสวนทนายป้อม ที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ใบกะเพราก็สวยละ ยอดสวย พื้นที่แถวนี้มันปลูกพืช นี่แหนมทอดทรงเครื่อง การประดิษฐ์ประดอยครับ
ทอดอะไรครับทอดหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันอันดับแรกแล้วก็เอามาล้าง แล้วมาต้มดับคาวก่อน ครับผม
ร้านยาง
ครับหลังจากเราล้างแล้วเราก็มาต้มดับคาวมันก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยเอา พอต้มดับคาวเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปซอยเอามาผัดพริกไทยดำนะครับ ครับวันนี้ก็มีดนตรีมาแสดงสดนะครับ
โทษที่เรา จะได้ถูกมันจะได้เสียถูก
มีใบการปีแล้ว อันนี้ใครบอกชีวิตของป่า ชีวิตของป่ายัง
มาเดียวกับเปา
เดินทางมาจากไหนพี่ เดินทางมาจากอำเภอดอนจางเหรอ
ดอนจานครับ
อ๋อ จังหวัดกาฬสินธุ์
บ้านหนองแคนครับ
อ๋อบ้านหนองแคน
ดีมาจากกาฬสินธุ์ต้นกำเนิด
ถ้าแถวนู้น พี่สะใภ้ก็บ้านหนองห้าง
ครับครับอ๋อบ้านหนองห้างเหรออยู่บ้านหนองห้างเหรออ๋อ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการตำเครื่องนะครับ ตำเครื่องเพื่อจะเอาไปผัด เครื่องในหมูม้ามซึ่งกี้ครับ ใช้
ใส่เกลือนิดหน่อย
กระเทียมใส่ไหม
ไม่ใส่
ดับคาวไม่ใส่เนาะ ไปแล้ว
ดมดูกลิ่น
หอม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 เครื่องเทศเนาะ หลีไฟหน่อย หลีมากไฟก็จะดับอีก อุ้ยจริงๆด้วย
ยัง
ที่ทางบ้านเลยนะครับเชิญเข้ามานะครับ จองโต๊ะกันได้เลย
นี่ครับหลังจากเราลวกแล้วลวกพอประมาณนึงนะครับไม่ต้องลวกให้สุกมากครับเพราะว่าเราต้องเอาไปผัดอีกทีนึงเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป
มีดนะครับต้องใช้มีดแล่นะครับ
มีดแร่
มีดหั่น
ครับผม
<laughs> ไม่ใช่มีดอิโต้นะครับ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ตามป่าตามเขา เชฟป้อม อภินันทนาการจากเชฟป้อมเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มีนักดนตรีมาร้องเพลงให้ฟังครับวันนี้โฟล์คซองเล็กๆ นี่ครับสำหรับเครื่องเราเตรียมไว้เรียบร้อย วันนี้หลายเมนูครับ มีแกงเหลือง
นะ
ค่อยๆตัดลงทีนิด ครับต้มยำของเรา
ผักคือใส่ตามที่มี รสชาติแบบว่าคนเมาคนเมาหน่อย จะเปรี้ยวนำ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเสิร์ฟได้ใช่ไหม
เสิร์ฟได้เลยถ้วย ยกถ้วยน้ำไปก่อน
โอ้ พี่จ๋า
มีความฝัน
ร้อนร้อน
ตาม
ต้มยำต้มยำ
มี
มาครับหลังจากที่เรา ต้มดับคาวแล้วก็ ซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรผัด โดยเชฟป้อมเหมือนเดิมครับ
เจียวกระเทียมนะครับไฟอ่อนๆ
เจียวกระเทียมไฟอ่อนๆ เพื่อเพิ่มความหอมดับคาว
ขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะครับ ได้ครับอาจารย์ ปรับเครื่องก่อน
ผัดเครื่องที่เราเตรียมเข้าไปให้มันหอมนะครับ ผัดเพื่อความหอม พี่น้องเอ้ยผัดให้มันหอมครับ โดยเชฟป้อมเหมือนเดิมครับ ก็เรียกว่าพ่อครัวทำกับข้าวให้เพื่อนๆกินครับ อนาคตจะเปิดร้านไหมป้อม
นะ
อนาคตจะเปิดร้านไหมอยากจะทำเปิดร้านอาหารให้ทำให้ ไปเปิดบ้านสวนนี่ก่อนเนาะ
มีความฝันเปิดร้านเหล้านี่
<laughs> ป้อมเพื่อนเยอะ
ได้กินมากินมาแล้วกินมาแล้ว
หอม
เดี๋ยวไปเอาเหล้าก่อน
หอมมากเลยครับ กลิ่นหอม นี่ครับ อันนี้คือม้ามกับซิงจี้ ผมซื้อมาจากตลาดแล้วก็ เอามาต้มดับคาว แต่ต้มไม่ต้องสุกมากนะครับพอให้มันแบบผ่านความร้อน แล้วก็มาเจียวเครื่อง
ทุกอย่างรสชาติคนเมา
ครับ จาน
ครับมีที่เดียวด้วยเนี่ย
ครับ
นะ
ทางใต้เขาจะ มีขมิ้นด้วย
ครับ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ไม่ไอ้นี่ผัด
ใช่
แบบใต้ครับผัด
ครับ
ตะไคร้พริกไทย
นี่ครับพอดีมีอาจารย์
สวยๆน่าอร่อย
ศิลปิน ระดับอาจารย์นะครับเนี่ย
เป็น
มาร่วมร้องเพลงให้เราฟัง ร่วมแสดงดนตรีให้เราฟังครับ
ชอบทำข้าวเก่ง
นี่ครับ
กับข้าวหรือกับแก้ม
น่าจะเป็นกับแก้ม
กับแก้มกับข้าว <laughs> ครับอาจารย์
หอม
หอมปะ
หอมเข้าโทรศัพท์เลยหอมมากสุดยอดมาก
หอมนะอาจารย์ <laughs> ครับ
เฮ้ยหอมอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ผัดม้ามครับเนี่ย
เฮ้ยหอม
เฮียดมครับเฮียดมบัดดีหน้ากล้องหน่อยครับเฮียดมบัดดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
เฮียดมสุดหล่อ <laughs> ดอที่สุดในท่าน้ำพระประแดง
โอ้โหขนาดนั้นเล ย ไม่ขนาดนั้น นี่ก่อนดีกว่า
ทำเหมือนแบบมืออาชีพเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นี่
ยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับก็ ทุกวันศุกร์ครับเราจะมีนัดกันกินกับเพื่อนๆ ที่บ้านทนายป้อม ก็ทนายป้อมนี่ก็ เขาถนัดเรื่องทำกับข้าวครับ
กับข้าวคนเมานะ
กับข้าวคนเมา อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินเขาบอกว่าอย่างนี้ แต่ดูสีสันแล้วก็ เกินคาดครับ เรียกเชฟได้เลยครับเพราะว่าเครื่องทำกาแฟ ตอนเช้าก็จะมาบดกาแฟสด แล้วก็ชง ชากาแฟกิน
หอมจริงนะ
ครับ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
หอมไหมเฮีย
หอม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  เฮ้ย
เชฟระดับไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนะ เชฟขี้เมาเนี่ย
กระทะ
เจ๊พี่เมา
กระทะ Tupperware
<laughs> เชฟขี้เมา
ไม่ข่าวแล้ว
เป็นอันสับเสร็จเรียบร้อยไม่คาว
ใช้ได้เหรอ ไอแห้งนิดนึง
ครับ
ได้แล้วอะ ผ่านเลย
รสชาติอร่อยครับใช้ได้
อันนี้ผมผัดแบบบ้านผมไหม ผัดแบบคนปากใต้แต่ว่าถ้าคนภาคกลางเขาจะมี อีกแบบนึง อยากกินสูตรนี้ต้องมาบ้านผม
เดี๋ยวผมยกไป
จะหอมพริกไทย ไม่ชิมก่อน
ชิมแบบอร่อยอร่อยทางนี้หน้ากล้องดิเฮีย
โอเคไม่หวานไม่เค็มเลย
ไม่หวานไม่เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็ม
จืด
คืออะไรเนี่ยไม่หวานไม่เค็ม
ไม่หวานไม่เค็มคือมันคือจืด
คือยกมือเยี่ยม
รอบแล้วเค็มไงรอบนี้โอเค
มันใส่เหล้าไม้เดียว มันจะไล่กลับบ้านเลย
หมดแล้วใช่ไหม ไม่หมดจริงๆนะเนี่ย
หมดแล้ว
เฮ้ยผมอย่าเดินเอียงนี่เดินตรง
บ่จุ ล
น้องผม
ลำไย บ่ใจ
ธรรมดาที่ไหน เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งกินคนก่อน
อยากเข้าไป หัวใจเพียง เหมือนนางโมราที่เล่นไฟเหมือนนางกากีที่ไปกับครูดรุ่ง
ให้เขาเข้าใจสักที รักที่คุณมี รักษาให้ดีคนสา ทุกทุกรุ่งเช้า ปีนเขาเพื่อไป บรรเลง